โอเคเราไปเลยละกันนะคะ เขาบอกอันนี้คือแบบ เลือกประตูเนาะเลือกสไลเดอร์แล้วว่าเราไปสีชมพูดีกว่า ปึ๊บ ไป เย้ โอเคค่ะ ต่อเลยเนาะ นี่เป็นการออปปี้นะคะปึ๊บ ปึ๊บ โอเคค่ะ เลือกอันไหนดี ก็อันนี้ดีกว่า โอ๊ยกลัว The Chicken โอ้ เจอตัวอะไรก่อน ตัวอะไรวะ เฮ้ย มันคือตัวเยลลี่ โอ้ my god เยลลี่ถือมีด เอ้า ตายเลย โอเค สรุป อุ๊ย ตายสองรอบ สรุปก็คือ ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้โห ตายตรงนี้เลยเลย อายหัวปวด ปวดหัว ปวดหัว ไปทางนี้นะจ๊ะ ไปจ้า คือเอาเป็นว่าเราไม่ได้ไปดูไงว่าอะไรเกิดก่อน <laughs> ก็เลยไม่รู้ไง ไม่ได้ไปฟังคำถามที่เขาบอก อุ๊บ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยเนาะ ไปเลย นี่เขาบอกว่า แมคโดนัลด์หรือ เบอร์เกอร์คิง แมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์แน่นอน เย้ โอเค แมคโดนัลด์นะจ๊ะ โอเค ต่อไป ไปทางไหนอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปทางไหน ไปไหนเดี๋ยวก่อนนะ ไปทางนี้ใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่แหละ หรือเปล่า เดี๋ยวไปเถอะ โอเค แล้วก็ อุ๊ย ปีนไปเลย ปีนกันปีนแบบใหม่นะจ๊ะ เขาบอกว่า ฮอทดอกหรือชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ เฮ้ย อ๋อ ชีสเบอร์เกอร์ โอเค ไปทางไหนต้อง นี่เหรอ เหมือนไม่ใช่อ่ะ ไหน ไหนจะดีกว่า ไหนจะดีกว่า หายใจใต้น้ำ บินผ่านอากาศ บินผ่านอากาศ เอา <laughs> คือมันไม่ได้ไปทางนั้นเหรอ ช่างเถอะ อึ๊บ โอเค เราเห็นทางด้านนั้นด้วย โอเคเลย ไหนดีกว่ากัน แอปเปิลส้ม ก็ต้องเป็นส้มอยู่แล้วสิ แต่เราชอบแอปเปิล โอ้โห สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ทำอะไรเรา เอา โอเค สรุปก็คือแอปเปิลนะจ๊ะ ก็ไปแอปเปิลเลย ปึ๊บ โอเค ได้ละ อันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย ปึ๊บ ข้ามไปเลย เฮ้ย มีคนโหวต อะไรก็ไม่รู้อะ เต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าคุณอยากจะเป็นใคร เยาวชนที่โสด ใครอยากเป็นคนแก่ จะเป็นคนแก่ก็คอมเมนต์มาสิ มีใครอยากเป็นคนแก่ด้วยเหรอ ไม่มีใครอยากเป็นคนแก่หรอก ไปทางไหน ไปทางนั้นเหรอ อ๋อ นี่ไงไปทางนี้ โอเค สนุก ริมน้ำนั่นแหละ เย้ ก็คือริมน้ำนะจ๊ะ ใครอยากไป roller coaster อะ ก็ไม่มีหรอก roller coaster มันอร่อยเหรอ สนุกเหรอ เอา เฮ้ย โอเค มาทางนี้ ลงไปเลย เขาบอกว่า จะแย่กว่าไหน สวมกางเกงยีนเปียก เปียก เปียกถลอกทั้งวัน สวมเสื้อกันหนาวเปียก ตลอดทั้งวัน สวมเสื้อกันหนาวเปียกตลอดทั้งวัน เย่ มาครับ ไปต่อไปต่อ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ซูเปอร์ฮีโร่ที่ ดียิ่งขึ้น น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะสไปเดอร์แมนแล้วอันนั้นคือตัวอะไรนะ มันไม่ได้อันนี้แล้วนี่ อ๋อไอรอนแมนจริงๆไอรอนแมนวันนี้นะแต่ว่าแบบ มันก็ตายไงใช่ปะ ฉันก็ไม่ดีไง ก็แบบก็คือไม่ดีไง เออ อุ๊บขึ้นไม่ได้ โอเค ไปต่อเลยครับผม ทางยังอีกยาวไกลอะไรเนี่ย โอ้ย เกือบตก โอเค ต่อไปเป็นเบคอนแบบไหนดีที่สุด กรอบ กรอบ เบคอนกรอบดี เพราะว่าเราชอบเบคอนกรอบ เออ นี่ไม่เห็นไหม เบคอนกรอบดีที่สุด เบคอนกรอบ เบคอนกรอบ โหทาง โอ้โห เลเซอร์ ไอ้ ตายแบบเจ็บปวด ตายแบบเจ็บปวดอะ โอ้ my god
จับไปไหนแล้วน่ะ
โอ้โห